สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิตามินบำรุงสมองกันนะคะ ว่าจะมีสารอาหารชนิดไหนบ้าง ที่ช่วยฟื้นฟูหรือเติมเต็มการทำงานของสมอง ให้เป็นไปได้ด้วยดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ อาหารบำรุงสมองอาจเป็นสิ่งที่วัยเรียนวัยทำงาน อยากจะเติมเต็มให้ตัวเองบ้างใช่ไหมคะ เพราะในแต่ละวันสมองของเรา มีแต่สิ่งที่ต้องคิดต้องทำมากมาย จนบางคนอาจมีอาการสมองล้าสมองเบลอบ้างใช่ไหมคะ ซึ่งใครกำลังจะประสบปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ ลองมาดูวิตามินบำรุงสมองที่เราจะมานำเสนอนี้เลยค่ะ วิตามิน B1 หรือไทอามีน เป็นวิตามินที่มีอยู่ในสมองของเราบ้างแล้วนะคะ โดยมีความสำคัญต่อระบบประสาท ช่วยนำกระแสความรู้สึกของเส้นประสาทในทุกส่วนของร่างกายค่ะ ซึ่งเราสามารถรับวิตามิน B1 ได้จากอาหาร เช่น ข้าวซ้อมมือ ข้าวบาเล่ โฮลเกรนต่างๆ วิตามิน B6 นะคะ มีส่วนช่วยกระตุ้นสมองให้หลั่งสารผ่อนคลายที่สำคัญนะคะ อย่างเช่น เซโรโทนิน เมลาโทนินค่ะ ให้มีความสมดุลด้านฮอร์โมนในร่างกายนะคะ และหากเรานะคะขาดวิตามิน B6 หรือว่ามีไม่เพียงพอค่ะ ก็อาจจะทำให้มีอาการสมองเบลอได้นะคะ มีปัญหาด้านความจำ สมาธิถดถอย และการโฟกัสสิ่งต่างๆจะด้อยประสิทธิภาพลงค่ะ อารมณ์ของเราก็จะสวิงขึ้นสวิงลง มีอาการหงุดหงิดง่าย เป็นต้นค่ะ วิตามิน B12 นะคะ มีส่วนช่วยเสริมสร้างความสามารถในการเรียนรู้และจดจำได้นะคะ ราวๆ 84% ค่ะ และช่วยเสริมสร้างด้านทักษะความจำในกลุ่มทดลองนะคะ ประมาณ 78% ค่ะ และถ้าหากเราขาดวิตามิน B12 นะคะ ก็อาจจะส่งผลต่อสมาธิความจำของเราได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาในการโฟกัสสิ่งต่างๆ ไม่มีสมาธิมากพอที่จะเรียนหรือทำงานนะคะ ก็ลองหาอาหารที่มีวิตามิน B12 มารับประทานได้นะคะ อย่างเช่น ไข่ นม เครื่องใน เนื้อสัตว์อื่นๆที่มีไขมันต่ำนะคะ วิตามินซีนะคะ แม้ว่าวิตามินซีนะคะ จะมีสรรพคุณเด่นในด้านการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ แต่ประโยชน์ของวิตามินซีในเรื่องต้านอนุมูลอิสระก็จะช่วยบำรุงการทำงานของสมองได้เช่นกันค่ะ โดยมีการศึกษามาแล้วนะคะ พบว่ากลุ่มทดลองที่มีวิตามินซีในเลือดอย่างเพียงพอนะคะ จะมีความสามารถในการจดจำ การโฟกัส การมีสมาธิจดจ่อ รวมไปถึงมีการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้ดีค่ะ อีกทั้งวิตามินซีนะคะ ก็ยัง ช่วยปรับสมดุลด้านอารมณ์ให้เป็นปกติค่ะ ลดความเสี่ยงภาวะโรคซึมเศร้าได้อีกด้วยนะคะ วิตามินดี วิตามินดีมีความสำคัญต่อสารเคมีในสมองค่ะ โดยมีการศึกษาแล้วพบว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ หรือคนที่มีปัญหาด้านอารมณ์ค่ะ มักจะมีวิตามินดีในร่างกายในระดับต่ำนะคะ และในกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้นะคะ มักจะขาดสมาธิ สมองไม่แล่น ความจำแย่ หรือมีอาการสมองเบลอร่วมอีกด้วยค่ะ และถ้าหากอยากจะเสริมวิตามินดีให้กับร่างกายนะคะ สามารถเลือกรับประทานอาหารอย่างเช่น ปลาน้ำจืด อย่างเช่นปลาตะเพียน ปลาทับทิม ปลานิล ปลากระบอก น้ำมันตับปลา เห็ดชนิดต่างๆ ไข่แดง นม มาการีน ซีเรียล เป็นต้นนะคะ โอเมก้า 3 กรดไขมันโอเมก้า 3 นะคะ เป็นสารอาหารที่หลายคนรู้ดีค่ะว่ามีส่วนช่วยในการทำงานของสมองค่ะ โดยมีกรดไขมัน DHA นะคะ ที่ช่วยพัฒนาระบบประสาท สมองและสายตาค่ะ แล้วยังช่วยเรื่องการมีสมาธิจดจ่อความจำและลดปัญหาอาการสมองเบลอได้อีกด้วยนะคะ และยังมีกรดไขมัน EPA ค่ะ ที่ช่วยต้านการอักเสบและลดความเครียดนะคะ ช่วยปรับสมดุลอารมณ์ให้เป็นปกติดีค่ะ ซึ่งโอเมก้า 3 นี้นะคะ เราสามารถหาได้จากอาหารประเภทปลาทะเลค่ะ น้ำมันคาโนล่า เม็ดแฟลก วอลนัท ถั่วและอะโวคาโดเป็นต้นค่ะ เลซิติน หรือเรียกอีกอย่างว่าโคลีนนะคะ เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อระบบประสาทค่ะ โดยจะช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์ประสาท ช่วยส่งเสริมการส่งข้อมูลระหว่างเซลล์สมองแต่ละเซลล์นะคะ ให้สั่งการไปยังส่วนต่างๆในร่างกายค่ะ แล้วก็ยังจะเสริมทักษะการเรียนรู้การจดจำนะคะ เปรียบเสมือนเป็นแหล่งพลังงานของสมอง เป็นเชื้อเพลิงให้สมองสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลทางการแพทย์ที่พบว่าเลซิตินมีส่วนช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ได้อีกด้วยค่ะ กรดอะมิโนแอลทีอามีน เป็นสารที่พบในชาเขียวนะคะ โดยมีประโยชน์ในด้านการเพิ่มการทำงานของสารสื่อประสาทกาบาค่ะ ที่ทำหน้าที่รักษาความสมดุลของระบบประสาทนะคะ ทำให้สมองผ่อนคลาย ลดความเครียด ส่งเสริมความสามารถในการเรียนรู้และการจดจำค่ะ ลดอาการสมองเบลอนะคะ แล้วก็ช่วยให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในชาเขียวยังมีสารประกอบของคาเทซินค่ะ ที่ป้องกันความเสื่อมของเซลล์ประสาทนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดภาวะสมองเสื่อมได้อีกด้วยค่ะ วิตามินบำรุงสมองนะคะ จริงๆแล้วก็มีอยู่ในอาหารที่เรารับประทานกันทุกวันค่ะ และนอกจากการดูแลสมองด้วยการเลือกอาหารที่มีประโยชน์แล้วนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ โดยการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอด้วยนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงความเครียด และหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ